สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ ก็ของวันที่ 20 เดือน 1 ค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 นะคะ เดือน 12 นะคะ ก็คือเดือนธันวาปีที่แล้วค่ะ จนถึงปัจจุบันนะคะ เราก็มาดูสูตรตัวเด่นกันก่อนนะคะ สูตรตัวเด่นนะคะ น้องฟ้าก็จะดูหลักพันค่ะ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ นำมาบวกกันเลยค่ะ ก็คือใช้5บวก2เลยนะคะ เป็น 7 ค่ะ จากนั้นนะคะใช้7บวก7นะคะ บวกตัวมันเองเลยค่ะ ก็จะได้ 14 ใช้ 4 นะคะ ก็เด่น 4 5 นะคะ ตัวนี้ก็บวกมา 1 แต้มค่ะ เป็น 4 กับ 5 นะคะ 9บวก5เป็น 14 ใช้ 4 ค่ะ ก็นำ4บวก4นะคะ เด่น 8 แล้วก็ 9 นะคะ9บวก9เป็น 8 ค่ะ ใช้8บวก8เลยค่ะ เด่น 6 แล้วก็ 7 ค่ะ8บวก7เป็น 5 นะคะ ใช้5บวก5ก็เป็น 0 นะคะ เมื่อได้ 0 นะคะ จะใช้ 0 กับ 9 ค่ะ ก็จะมีเงื่อนไข 1 ข้อนะคะ ถ้าบวกกันได้ 0 ค่ะ จะให้เด่น 0 กับ 9 ทันทีนะคะ เฉพาะบวกกันได้ 0 นะคะ9บวก5เป็น 4 ค่ะ ใช้4บวก4ก็ได้ 8 ค่ะ เด่น 8 9 2บวก6เป็น 8 ค่ะ8บวก8ก็เป็น 6 ค่ะ เด่น 6 7 นะคะ4บวก9เป็น 3 3บวก3ก็ได้ 6 ค่ะ เด่น 6 7 ค่ะ7บวก9เป็น 6 ค่ะ6บวก6ได้ 12 ใช้ 2 เด่น 2 3 นะคะ1บวก3เป็น 4 ค่ะ4บวก4เป็น 8 แล้วก็ 9 8บวก3เป็น 1 ค่ะ1บวก1ได้ 2 3 5บวก1เป็น 6 นะคะ6บวก6ได้ 2 3 9บวก4ก็ได้ 6 ค่ะ6บวก6ได้เด่น 2 3 ค่ะ เมื่อได้ตัวเด่นแล้วนะคะ เราก็มาดูสูตรเจาะค่ะ สูตรเจาะก็ง่ายๆนะคะ หลักแสนหลักหน่วยค่ะ หลักแสนแล้วก็หลักหน่วยนะคะ บวกกันค่ะ จากนั้นแล้วก็บวก2ทุกรอบนะคะ เช่น2บวก2เป็น 4 ค่ะ แล้วก็นำ4บวก2นะคะ ได้ 6 ค่ะ ก็นับเพิ่มขึ้นไปนะคะ 6 7 8 9 0 ค่ะ แล้วก็นำตัวเด่นนะคะ มาเจาะตามนี้ค่ะ 4 6 นะคะ 4 7 4 8 4 9 4 0 นะคะ และ 5 6 ค่ะ 5 7 5 8 5 9 นะคะ 50 ค่ะ ก็สูตรนี้นะคะ กด2ตัวบนล่างนะคะ บนและล่างแล้วก็กดกลับด้วยนะคะ เพราะว่าจะเข้าเลขกลับด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ วันที่ 23 ค่ะ ออก 92 85 นะคะ ก็เป็นเด่น 5 เข้านะคะ เจาะกับ 8 ค่ะ ก็จะเป็น 5885 นะคะที่เข้าค่ะ เพราะว่ากดกลับก็จะเข้านะคะ สูตรนี้ต้องกดกลับด้วยค่ะ เข้าเลขบนนะคะ รอบนี้ค่ะ8บวก5นะคะ เป็น 3 ค่ะ3บวก2ได้ 5 นะคะ 5 6 7 8 9 ค่ะ ออก 9989 ค่ะ ก็เข้าทั้ง 8 แล้วก็ 9 นะคะ ส่วนตัวเจาะค่ะ ก็จะเป็น 8 เจาะกับ 9 9 ก็เจาะกับ 9 นะคะ เป็น 99 เข้า 89 ก็เข้านะคะ4บวก9นะคะ เป็น 3 ค่ะ3บวก2ก็ได้ 5 นะคะ 5 6 7 8 9 ค่ะ ออก 8 6 6 7 นะคะ 6 ก็เข้าค่ะ 7 ก็เข้า ส่วนตัวเจาะนะคะ เป็น 6 เจาะกับ 7 นะคะ แล้วก็ 6 ที่เจาะกับ 8 ค่ะ เป็น 8 6 เข้าค่ะ 6 7 ก็เข้านะคะ เข้าบนล่างค่ะ2บวก7เป็น 9 9บวก2นะคะ เป็น 11 ใช้ 1 ค่ะ 1 2 3 4 5 นะคะ รอบนี้ออก 9 2 ค่ะ เด่น 9 เข้านะคะ เจาะกับ 2 ค่ะ 9 2 ที่เข้าเลขล่างนะคะ2บวก5เป็น 7 7บวก2เป็น 9 ค่ะ 9 0 1 2 3 นะคะ รอบนี้ออก 2 2 5 6 ค่ะ เราให้เด่น 8 9 ก็เป็นรอบแรกนะคะ ที่ตัวเด่นหลุดนะคะ รอบนี้เด่นหลุดค่ะ4บวก6เป็น 10 นะคะ ใช้ 0 0บวก2ได้ 2 ค่ะ 2 3 4 5 6 นะคะ ออก 4 6 ค่ะ เด่น 6 เข้านะคะ เจาะกับ 4 4 6 ที่เข้าเลขล่างค่ะ2บวก9เป็น 1 1บวก2เป็น 3 3 4 5 6 7 นะคะ ออก 7 4 ค่ะ เด่น 7 เข้านะคะ เจาะกับ 4 ค่ะ 7 4 เลขล่างนะคะ8บวก9เป็น 7 7บวก2เป็น 9 ค่ะ 9 0 1 2 3 นะคะ ออก 1 3 9 3 ค่ะ 3 นะคะ เข้าบนล่างค่ะ 3 เจาะกับ 1 นะคะ แล้วก็ 3 เจาะกับ 9 นะคะ 1 3 ก็เข้า 9 3 ก็เข้าค่ะ บนล่างค่ะ 0บวก3ได้ 3 3บวก2เป็น 5 ค่ะ 5 6 7 8 9 นะคะ รอบนี้ออก 8 7 ค่ะ เด่น 8 เข้าเจาะกับ 7 นะคะ 8 7 เลขล่างค่ะ รอบนี้นะคะ9บวก3นะคะ เป็น 2 ค่ะ2บวก2ได้ 4 ค่ะ 4 5 6 7 8 นะคะ ออก 5 3 ค่ะ เด่น 3 เข้าค่ะ เจาะกับ 5 นะคะ 5 3 ที่เข้าเลขล่างค่ะ 7บวก1เป็น8ค่ะ8บวก2ได้0นะคะ0 1 2 3 4ค่ะ รอบนี้นะคะออก2 9ค่ะ เด่น2เข้านะคะ แต่ว่าตัวเจาะหลุดนะคะ ก็จะเป็น เด่นหลุด1รอบนะคะ แล้วก็เจาะหลุด1รอบค่ะ9บวก4นะคะเป็น3ค่ะ3บวก2เป็น5 5 6 7 8 9นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันที่20ค่ะ ให้เด่น2และก็3นะคะ ส่วนตัวเจาะก็มี2 5 2 6 2 7 2 8 2 9นะคะ3 5 3 6 3 7 3 8แล้วก็39นะคะ ก็อย่าลืมกดกลับด้วยนะคะ เพราะว่าเลขก็เข้าเลขกลับด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ ถูกหรือผิดก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้เพราะว่าเข้าดีมาหลายงวดนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางหวยกับน้องฟ้านะคะ ก็จะมีแนวทางลงตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นค่ะ แล้วก็จะมีกลุ่มแยกเป็นกลุ่มยี่กีนะคะ หากสนใจแบบไหนก็สามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มกับน้องฟ้าได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ